สะบัดขา ไปต่อไปใครมา
ยังไม่ได้ ถามสารทุกข์สุขดิบเลยยังยังไม่ทัน
ได้เลยนัดไปลูก
ยังไม่ทันพูดคุยอะไรกันเลยทิ้งเราไปแล้วอะ สะบัดขาลุกขึ้นสะบัดขา
สะบัดขาไปลูก
พี่พี่ใหญ่ไปดูหน่อยพี่ใหญ่
เอออันนี้ดับหลัง
งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะอยู่เหมือนเดิมสะบัดขาทำอะไร
สะบัดขาลูก
โห นรกอ่ะ
ดัดปลายเท้าออกไปปลายเท้าเส้นมันมีอยู่เนี่ยลูกเออ
ต้องแอนแอน
อ่าอ่าหย่อนหย่อนอ่าตั้งวงไว้เออตั้งวงมันนี้เออมาอย่าเท้าเออ เออได้นี่ว่านัดดีมาก ไปเรื่อยๆลูกหย่อน
เจ็บเจ็บ
เวลามันตึงก็หย่อนลง
เจ็บแล้วบอกนะฮะ
ดึงก็หย่อนหย่อนหย่อนตรงนี้เนี่ยเราหย่อนลงไป
หย่อนลงหย่อนเส้นนี้ลง
อ่าอ่า
อ่านับ เนี่ยเอาเลยเขาไม่เห็นร้องเลยเลย
ไม่เห็นร้องเลยโดมเว้ย
นับยี่สิบ
หนึ่งสองอึ๊บสาม สี่
หย่อนอันนี้ลงไหมฮะหย่อนเส้นนี้ลง
ห้า
หย่อนไป
หย่อนตัว
หก เจ็ด
ค่อยๆผ่อนลงมันจะ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่
ผ่อนนะผ่อนนะเพราะไม่งั้น
สิบห้า
หย่อนไปเรื่อยๆ
สิบหก
ดีมากเว้ยนัด
สิบเจ็ด
ดีมาก
สิบแปด สิบเก้า
อย่าเพิ่งยุกนะ
ยี่สิบ
บิดตัวไปทางนี้บิดตัวไปบิดตัวไป
อ่ะบิดตัวก่อนบิดตัวนี้เลยแหมแจ๋วเลย
บิดอย่างนี้เรียกบิดตัวโอ้โหเป็นนี่บิดตัวไปอีกบิดตัวไปอีกนี่เขาเรียกบิดตัว
โอ้โห โอ้โห
บิดตัวลงไปอีก
เดี๋ยวอีกข้างนึง
บิดตัวลงไปอีก
ข้างนึงเฮ้ยเนี่ยแจ๋ว
ดีนะ อ่าเอาข้อมือไปให้ครูเขามือลิงทำไงทีละมือทีละมือ ดึงตัวไว้หลังตึงไว้
โอ้ย อย่าอย่าอย่าสู้นะอย่าสู้
อย่าเก่งอย่าเก่ง อ่า ยังไงตั้งวง ตั้งวง ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เวลาเวลาบอกให้หักข้อมือจำไว้ด้วยนะครับจำไว้ด้วยนะ
อ่ายกขึ้น
เวลาย่อเหลี่ยมให้ได้อย่างนี้นะ
อ่า ยกเข่าขึ้นอย่ายกขาค่อยๆยืดเข่าขึ้นไป
อ่า อย่ายกขาขึ้น ค่อยๆยืดขึ้น
อย่ายกเท้าค่อยๆยืดเข่าขึ้นไป อ่า อ่า เห็นไหมหาได้ที่ไหน นวดเสร็จสองทำหน้าดีๆหน่อย
สะบัดขาไปมายืนให้กำลังใจบอกให้สะบัดขาโดนสะบัดขาก่อน
ไปลูกนัดสะบัดขาลูก
หนึ่งเอาให้อยู่นะ
ขายต่อไป ตั้มมา
เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเส้นไอ้เจ้านี่ไข นั่งได้เลยครับนั่ง
นั่งได้นั่งได้ล้างหน้าแล้วกดไว้อย่าอย่าให้เลื่อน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 นะลูกอย่าให้เลื่อน ตั้มมันได้หน่อย
อย่าเพิ่งชวนคุย
ย้อน
ไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับ
อะแต่เรียนก็ได้ได้